โอเคผมขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมสักท่านก็ได้นะ นี่ในเกม Ranger นะผมวันนี้เอ้ยอยู่ในเกม Ranger นะผมวันนี้เรามาอยู่ในเลเซอร์ของ การบุก ในด่านของแม่เหล็กอัศจรรย์ที่สี่ผม ร้อยผมเวทหมด โอเคได้ไปแล้ว ผมเราสามารถปล่อยโมน ซึ่งมา ในภาคนี้ผมเราจะมาเก็บเวลแล้วเก็บตังค์กัน เนื่องจากมีคนมาบอกให้ผมว่าผมกา ได้ มองโกเลียผม ระเบิดอันมาเลย แบ็คคิงด้วยไอ้เบิร์ดแบ็คคิง ตอนนี้มีเอ็ดเบิร์ดสองตัวผม เอ็ดเบิร์ดนั้นตัว ก็จะเปลี่ยนสลับที่ของเอ็ดเบิร์ดมาอยู่ทีมสองทั้งสองให้เอ็ดเบิร์ดมาอยู่ทีมสองแล้วเอามูนไปอยู่ทีมไอ้เจมไปอยู่ทีมหนึ่งถามว่าทำไม คือมูนอะ มันใช้โจมตีอะ เนี่ยมูนกับเจมเนี่ยสองตัวนี้ จะใช้ในการบุกที่ค่อนข้างโหดสำหรับผมแต่เอ็ดเวิร์ดเนี่ยมันพลังโจมตีน้อยไงมันก็เลยบุกไม่ค่อยโหดฉะนั้น ก็เลยจะใช้เจม เหลือป้องกันโหด เพื่อนที่ปล่อยมาก็จะมีบาวเวเกอร์มีสาวแล้วก็มีเอ็ดเวิร์ด ดำน้ำตัวนี้ ตัวที่สองอ่ะของทีมเนี้ย เป็นเลเวลสุดท้ายถือโหด
Level up! Clear bonus!
เฮ้ยได้กับเฮงเจียละ ต่อผม นี่วันนี้เลย ไปเลย กดนี้กดบัฟโลผม เรียบร้อย พับแร่ผม มองโกเลียผมมองโกเลีย นั่นแหละทีเดียวหายหมด ตัวเล่นน้ำค่อยมีไว้ เสือขาวจะเป็นตัวที่โหดครับผมซึ่งผมก็พยายามหาเพชรตัวเจียสุ่มแต่ก็ไม่มี เซ็งไปแต่ตอนนี้ มันก็เป็นเวลาหมด 4 ทุ่มกว่าผมแบตก็เริ่มน้อยแล้ว ซึ่ง ถามว่าอัดทำไม ผมอยากอ่านแบบอินดี้ทำไม อินดี้เอาดี เรียบร้อย บอกเลยคนนั้น damage เก่งจริงโคตรแรงหมดเลย กับ level up level up เลย ประยุทธ์ประยุทธ์ โอ้ยอยากได้ประยุทธ์นะบาวของประยุทธ์นะ เนี่ยได้ตัวเนี้ย บาวกูเล่นคุยเนี่ยแม้ก็บาวที่ประยุทธ์เนี่ย เป็นไปได้เลิกไปได้นะถ้าเลิกได้ก็เลิกตัวเนี้ย ผมจะไม่ใช่ของดี ก็ใช้แร่เท่าไหร่วะ1,270อ่ะ ได้มาก็แค่นี้นั่นอะไอ ตัวอะไรไอตัวสเก็ตบอร์ดอะ ไม่ได้ใช้ผมกาก โอเค เล่นได้3 ครั้งต่อวันก็เล่นไป คือผมบัฟโลกไป บัฟโลกนะบัฟโลก ขอยุด บาวเป็นกากก็วิ่งมา กินเขาคิดดิ้นมากเลย เจ้า เซนเดี๋ยวเสาหน้าตัวโหด นอนมันกระโดดมาตีกันด้วย เดี๋ยวบัฟโลก ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจตัวนึงนะผมสำหรับตัว คอฟ แล้วก็ไอตัวนั่นอะมังโกะ ของตัวนี้อ่ะเป็นซอมบี้คนนี้ตัวนี้ที่น่ากลัวผมเพราะว่า ตัวนี้เป็นตัวที่อึดมากแล้วก็คนนี้เป็นตัวที่ทีแรงเป็นตัวแจกแรงอย่างมากเลย โตไปเลย ลงไปดู จะเล่นโกลเด้นคิวนะผม มากันน้ำยาบริสุทธิ์ โอ้ ผมจะไม่กล้าโกลเด้นคิว ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้ได้ตังค์มาแล้วมหาศาล200,000 กว่า ก็ทำการอัพ เกรดให้หมด แต่แรกผมเราไม่ต้องสนใจอย่างอื่นแล้ว ทำไมอะผมอินดี้อะทำไมอะ โอเคเรื่องของแรก ตัวของฐานอัพไหม ผมกลัวตังค์หมดอะอัพไปก็ได้ อัพสัก35 โอ้ตังหมดอินดี้แล้วกู เทียบผม จาก200,000ตอนนี้เหลือ800ก็จริงๆจะเอาตังค์มาทำอย่างนี้แล้วก็คือการ อัปเกรดของเนี้ยก็จะมาทำอย่างนี้แล้ว สเตลล่า ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีครับผม ก็เลเวลเพิ่มมาอีก2เลเวลเดี๋ยว แล้วก็ quest ครับผม quest นี้จะรับรางวัล login หนึ่งครั้งจะได้รางวัล1ชิ้น ซึ่งนี่ครับผม 30เพชรพวกนี้แล้วก็มารวมนี้เราจะได้ตัวนี้ครับผมซึ่งตัวนี้อยากได้มาก ก็จะได้อยู่แล้วพิกเซล9ชิ้น10ชิ้น3ชิ้น โอเค ก็ น่าจบไปแล้วนะผมกับการ เล่นนะ ตาหนึ่ง ผมแต่คนไม่สะใจ เอาด่านไหนดี ผมเล่นเลยครับเดี๋ยวเอาเก็บเบาผมก็อยากได้ตัวนี้ เบาเนี่ยเบาเนี่ย เอามาใช้แทนนี่ครับผม แทนจากตัวเนี้ย โอ้ยกดยากจังในตัวเนี้ยผมเบาพิทักษ์ผมเกือบร่างสุดท้ายไงมา นี่เลยเพื่อนเนี่ยโอเค พัดครับผมพัด ก่อน นี่ผมมีแรงไปเลย ขอยึดไอ้นี่กันโอ้ยไม่ได้ มันตีแรงกว่าว่ะหุย เอาไงเรา จรวดแรงกว่าดิ ซึ่งบอกโปรเซสซึ่งทีมนี้ค่อนข้างกากครับผมแต่ว่าเอามา ทีละ200,000แล้ว แรงมีเท่าไหร่ก็ไม่ได้ไม่รู้ไม่ได้ดู เอาโพไซดอนตายเฮ้ย ตายกันด้านเนาะ แพ้นะแพ้ชัวร์ ไม่จะไม่แพ้ไม่ จะไม่แพ้ ออก แพ้ออก โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ก่อนแล้วผม ก็มาโชว์การเล่น ในด่านของสเตลลักสเตปพิเศษด่านแม่เหล็ก นะครับผมขนาดตัวกากเนี่ยยังเล่นได้ขนาดนี้ตัวเถื่อนแล้วนะ โอเคมูล80แล้วมูลก็200,000แล้ว มูลก็200,000แล้ว เจมยัง150,000เหมือนเดิม เอ็ดเวิร์ด202,000ไอ้นี่201,000 ซึ่งบอกเลยว่าโหดมาก จะใส่ของใครดี มา คลิปนี้สวัสดีกันแล้วผมเราฝันดีกันทุกคนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้านะผมบ๊ายบายครับผม ก็คลิปหน้าจะลงเช้าแล้วจะฝันดีทำไมเออช่างมาเถอะบ๊ายบายผมสวัสดีครับ